เรียน ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารทุกท่านนะครับ วันนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารร่วมกับเครือข่ายพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็เครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ทุกโรงพยาบาลนะครับ ก็ มีเรื่องนโยบายทางกระทรวงสาธารณสุข และก็ทางจังหวัดมุกดาหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารจะได้มานำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชน และก็ประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะฮะถึงนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขของพวกเรา อันที่หนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของ ยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็ต่อเนื่อง ทุกรัฐบาลที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่สมัย 30 บาทรักษาทุกโรคตั้งแต่ก่อนเนาะก็คือแต่ละโรงพยาบาลก็จะรักษา ฟรีให้ประชาชนทุกท่านนะครับ แต่ว่าการรักษาเชื่อมโยงข้อมูลแต่ก่อนเวลาเราอยากไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น เช่นจากโรงพยาบาลมุกดาหารจะไปที่อำนาจเจริญ หรือสัมพสิทธิประสงค์ต้องใช้ใบส่งตัวนะฮะ ก็ต้องลำบากพ่อแม่พี่น้องหรือญาติมาขอใบส่งตัวให้ผู้ป่วยนะฮะทีนี้การยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวก็หมายความว่า ทุกโรงพยาบาลสามารถเชื่อมโยงข้อมูล ผู้ป่วยของพวกเราได้หมด เช่น ทั้ง 7 โรงพยาบาลของมุกดาหารเรา เช่นคนไข้จากดงหลวงนิคมคำสร้อยคำชะอี มารักษาที่โรงพยาบาลมุกดาหาร หมอที่โรงพยาบาลมุกดาหารก็ สามารถดูข้อมูลการรักษาที่โรงพยาบาลต้นทางที่มาได้เลย ก็คือไม่ต้องใช้ใบส่งตัวในการ ส่งต่อผู้ป่วยไปรักษา ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะดวก ของผู้ใช้บริการ แล้วนอกจากนั้นก็มีการยกระดับต่อไปก็จะมีการ ส่งยาที่บ้านตอนนี้เราทำแล้วเขาเรียกว่ามี Health Rider Health Rider ก็คือเป็น พี่น้องอสมเรานี่แหละ คนไข้มาตรวจที่โรงพยาบาล ตรวจเสร็จพบหมอเสร็จแล้วก็กลับไปรอที่บ้านได้เลย เราก็จะมี Health Rider เอายาไปส่งที่บ้านเช่นนี้ท่านผอ.โรงพยาบาลคำชะอีก็อยู่ด้วยนี่ก็ทำ Health Rider มีทั้งโรงพยาบาลมุกดาหารโรงพยาบาลหนองสูงหลายโรงพยาบาลเราทำครบทุกโรงพยาบาลและมี Health Rider ในการส่งยาให้ผู้ป่วย ต่อไป ตอนนี้ก็มีเข้าโครงการที่ร้านยา เจ็บป่วยแบบว่าไม่หนักมาก สามารถเอาบัตรประชาชนนี้ไป รับยาที่ร้านยาได้ เพราะร้านยาก็เข้ากับโครงการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็เขาก็จะสามารถไปเบิกจ่ายเงินกับสปสช.นะฮะนี่ก็เป็น ต่อไป ในระยะปลายปีนี้ทั้งประเทศนะฮะ โรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทยจะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันหมดในการดูแล ผู้ป่วยได้ เราอยู่มุกดาหารเราไปเจ็บป่วยฉุกเฉินที่ จังหวัดเชียงใหม่หรือเช่นยาหมดยาความดันเบาหวานเราหมด เราก็ไปรับต่อเราไปรับที่เชียงใหม่ได้แต่ว่าไปธุระทางจังหวัดอื่นไกลๆนะ แล้วก็ ยกระดับดีขึ้นไปอีกก็คือ พี่น้องประชาชนเราต้อง ลงทะเบียน Health ID หรือว่าเรียก DID หรือ Health ID ก็ได้ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนในระบบหมอพร้อมนะฮะ ก็คือ มัน เรามีโทรศัพท์หรือ จะมีแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาเช่นคือเรียกว่าหมอพร้อม ก็คือเจ้าของข้อมูลเราก็คือผู้ป่วยเรานี่แหละก็คือเจ้าตัวเราจะสามารถดูข้อมูลการรักษาเราได้หมดว่า เราเป็นโรคอะไรได้ยาอะไรบ้าง หรือว่าประวัติการนอนรักษาที่โรงพยาบาล ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรมันจะลงข้อมูลในระบบหมอพร้อมได้หมดมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยในการรักษา ในอนาคตว่าเผื่อท่านเคลื่อนย้ายหรือไปเจ็บป่วยที่ไหนหรือไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันผ่านระบบหมอพร้อมได้หมดครับในส่วนของ ความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลทางกระทรวงเราก็มีในเรื่องของระบบความมั่นคงทางไซเบอร์ที่มีการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลอันนี้ก็เป็นเรื่องของประเด็นแรกในเรื่องของยกระดับ30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะ ทีนี้ก็ ในช่วงฤดูฝนช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ สำคัญก็จะเป็นเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่นะ ไข้หวัดใหญ่ ก็จากข้อมูลของมุกดาหารเราตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาถึงล่าสุดในช่วงเดือนสิงหาคมนะก็ มีผู้ป่วยประมาณ 2,200 กว่ารายนะฮะในไข้หวัดใหญ่ ก็คิดเป็นถ้าสัดส่วนต่อประชากรก็ประมาณ 628 คนต่อแสนประชากร ก็คิดว่า ก็มีการ ติดเชื้อเยอะพอสมควรในจังหวัดเราเนาะแล้วก็แต่ว่าก็ให้พี่น้องประชาชนสังเกตอาการนะว่ามันก็จะอาการคล้ายๆกับไข้หวัดธรรมดาเนี่ยแต่ว่า มันจะมีพวกไข้สูงปวดหัวตัวร้อนเยอะกว่าแล้วก็ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ถ้าท่านสงสัยท่านก็ต้องรีบไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ ต้องป้องกันให้ดีเพราะว่ามันจะติดต่อทางเดินหายใจเนาะ ก็ ถ้าใครป่วยมีอาการไอจามไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่มันก็ต้องปิดแมสป้องกันที่จะการแพร่กระจายไปหาผู้อื่นนะฮะ ก็ สำคัญคือคนที่มีเป็นโรคกลุ่มเสี่ยงก็จะมีอาการรุนแรงได้มันจะลงปอดนะทำให้เป็นปอดอักเสบ ก็คือคนไข้ที่เป็นกลุ่มภูมิคุ้มกันต่ำเช่นเบาหวาน หรือว่ากลุ่มคนไข้ไตวายเรื้อรังที่ต้องฟอกไตหรือว่า คนที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องที่ต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันหรือว่ากลุ่มโรคมะเร็งนะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่โอกาสเสียชีวิตก็จะสูงนะก็ฝากพี่น้องประชาชนได้ป้องกัน สังเกตอาการพวกนี้เนาะถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอหรือมีไข้สูงแล้วก็ตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงที่กล่าวมาก็ให้รีบไปรักษาที่โรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นโรคที่หนึ่งนะโรคไข้หวัดใหญ่ อันที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของไข้เลือดออกฮะ ไข้เลือดออกตอนนี้ เรามีผู้ป่วยประมาณ280รายตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาจนถึงเดือนสิงหาแล้วก็ มีผู้เสียชีวิต1รายแล้วก็ ก็ฝากพี่น้องประชาชนได้สังเกตอาการเรื่องไข้เลือดออก ก็จะมีอาการไข้สูงเหมือนกันเนาะปวดหัวตัวร้อน ที่สำคัญ ผู้ที่เสียชีวิตนี่ท่านกินยาละลายลิ่มเลือดกลุ่มแอสไพริน ก็ฝากว่า ถ้ามีโรคประจำตัวหนักๆเช่น เบาหวานหรือว่าเป็นโรคอ้วนอะไรน้ำหนักเกินเนาะหรือว่ามีภาวะโลหิตจางซีด เช่นกลุ่มโรคทาลัสซีเมีย หรือว่ากลุ่มคนไข้ไตเรื้อรังพวกนี้ ถ้ามีอาการไข้สูงเหนื่อยเพลียปวดเมื่อยตามตัวก็ให้นึกถึงไข้เลือดออก ต้องรีบไปรักษาที่ไม่ว่าจะเป็นรพสต.ใกล้บ้านก็ได้ หรือว่าที่โรงพยาบาลทุกแห่งใกล้บ้าน ก็ให้รีบไปรักษานะฮะ แล้วก็อีกอันนึงโรคที่เป็นประเด็นสำคัญที่เป็นปัญหาของจังหวัดมุกดาหารเราก็คือเป็นโรคเมลิออยโดซิส เมลิออยโดซิสนี่ก็เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะก็ ตอนนี้มุกดาหารเรามีคนไข้ประมาณ112รายเนาะแต่ว่ามี เสียชีวิตไปประมาณ20ราย ก็ถือว่าการเสียชีวิตนี่ประมาณเกือบ 20% นะเนาะการเสียชีวิตในอัตราการเสียชีวิตถือว่าสูงของเมลิออยโดซิสของจังหวัดเราก็ ติดเชื้อจากดินนะเมลิออยเนาะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามดินตามพื้นดินตามอะไรของมุกดาหารเราเนี่ย จากการกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อเราเอาดินที่มุกดาหารไปตรวจก็จะพบว่ามีเชื้อตัวนี้กระจายทั่วทุกพื้นที่นะฮะก็เป็นโรคอันตรายอยู่แต่ว่า คนธรรมดาก็ อย่าเพิ่งตกใจคือมันไม่ติดง่ายขนาดนั้นก็ต้องมีโรคประจำตัวเหมือนกันนะเช่น คล้ายๆกับกลุ่มที่เป็น ความเสี่ยงของไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกที่กล่าวมาเมื่อกี้แล้วก็ ทั้งเบาหวานทั้งไตวายพวกนี้หรือว่ากลุ่มที่เป็น ทาลัสซีเมียโลหิตจางหรือว่า แต่ว่าสำคัญในกลุ่มเมลิออยคนไข้ที่แอลกอฮอลิซึมพวกนี้จะมีโอกาสติดเชื้อได้เยอะ คนที่ติดสุราหรือว่าจนกลายเป็นโรคตับแข็งพวกนี้เนาะก็จะภูมิคุ้มกันไม่ดีก็ทำให้ติดเชื้อ เมลิออยได้เยอะไปย่ำดินย่ำน้ำส่วนใหญ่จะ ติดจากชาวบ้านที่เราไปทำไร่ทำสวนก็จะเป็นโรคนี้ได้เยอะฮะ ก็จากการสำรวจข้อมูลคนที่เสียชีวิตก็คือไปรักษาที่โรงพยาบาลช้าคิดว่า มีไข้ 2-3 วันไม่เป็นอะไรประมาณนี้ก็ ไปช้า3 วันแล้วก็ไปถึงก็มีอาการหนัก ลงปอดลงตับอักเสบอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เสียชีวิตก็ ฝากกระจายข่าวย้ำเตือนถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของ โรคที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือเมลิออยโดซิสที่สำคัญเนาะ ประเด็นต่อมาก็ ในวาระที่จะใกล้ถึงวันที่2พฤศจิกายนนะฮะ ก็จะมีโครงการ ใหญ่ของทั้งประเทศแล้วก็ของจังหวัดมุกดาหารเราก็คือเป็นโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ โครงการเดินวิ่งปั่นครั้งที่10เนาะเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตอัมพฤกษ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็เป็นโครงการใหญ่ที่ เชิญชวนพี่น้องมุกดาหารเราเนาะ ร่วมสมัครวิ่งในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2517 ก็จะมีระยะทาง 5 กิโลเมตร แล้วก็ 10 กิโลเมตร แล้วก็ สมัครวิ่งตอนนี้ ยอดเป้าหมายของมุกดาหารเราตั้งเป้าไว้ประมาณ 5,800 คน อันนี้ก็เป็น เป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงมหาดไทย แต่ว่าคิดว่าก็จะเชิญชวนพี่น้องมุกดาหารของพวกเราเนี่ยมา สมัครในการวิ่งให้เกินประมาณเกิน 6,000 คนขึ้นไปนะฮะ คิดว่าพวกเราทำได้แล้วก็ โครงการนี้ก็เป็นเรื่องของการป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่า คือสมัยก่อนเนี่ยคนไข้ที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกนี่ก็เขาเรียกสโตรกเนาะ ต้องอายุประมาณ 50 กว่าปีขึ้นไปเนาะ ทีนี้เราเพิ่มคนในอายุน้อยแล้วอายุ 30 กว่าปีก็เป็นสโตรกแล้ว ก็เกิดจากโรควิถีชีวิตเรื่องอาหารการกินพวกเราเนาะก็ถ้าเรา โครงการนี้ก็เป็นเหมือน เชิญชวนให้พวกเราหันมาดูแลสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรงก็จะปลอดภัยไร้จากโรคหลอดเลือดสมองตีบนะเรื่องปลอดภัยจากสโตรก ก็ฝากประเด็นประชาสัมพันธ์ พี่น้องประชาชน เขาประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็เสร็จสิ้น